โตเขียวๆคือมาก่อนหมู่แท้ ฟ้ามืดมาเนาะ ได้ขึ้นก่อนเวลา เดี๋ยวสิบ่ได้ขึ้น สิได้หยุดอีก เพื่อนมิตรครับ เพื่อนโจครับ ไอ้หวาน เพื่อนโจกินบักไม้อยู่บ่ เพื่อนโจ พี่หวานมาแม่ มากินหมากบักพร้าว ช่วงนี้หาเวลาขึ้นไลฟ์ยาก ยามมื้อแลงฝนมันตก เพื่อนโจก็พี่หวานครับ พี่หวานก็ช่างโจครับ เฮ็ดจั่ง